ดูเลยครับ ที่บอกว่า จะแก้ปัญหาทุจริตเนี่ย ผมบอกมาตลอดคุณเลิกมาได้ไหม ไอ้หลักสูตร คอนเนคชั่น
<chuckles>
ไปดูนะครับทุกหลักสูตรผมถามว่าหลักสูตรศาลยุติธรรม นะครับหลักสูตรปปช.หลักสูตรกกต.
อืม
หลักสูตรของกระทรวงทบวงกรมต่างๆของศาลปกครองสูงสุด ไปตั้งหลักสูตรพิเศษขึ้นมา จับคนพ่อค้าประชาชนข้าราชการ
อืม
ไปเข้าเรียนหลักสูตรพิเศษ
อ๋อ
นะครับ ไปเรียนเนี่ยนะครับผมถามว่าก็หลักสูตรของศาลยุติธรรม คุณจับ พ่อค้าคนหนึ่งไปอบรมมาคุณจะให้เขาไปสอบเป็นผู้พิพากษาเหรอ
อืม
ถ้าคุณจะอบรมให้เขามีความรู้เรื่องศาลเบื้องต้นเนี่ย คุณก็จับเขาอบรมแค่วันสองวันก็พอแล้วมหาวิทยาลัยมีให้เขาไปอบรมแล้วเชิญคุณไปสอน
ค่ะ
สักครึ่งวันหรือ3 ชั่วโมงก็พอแล้วไอ้นี่อบรมที7 เดือน8 เดือน
โอ้
ศาลไปตั้งงบนะครับ ปีละ20 กว่าล้านอบรมไอ้พวกนี้
อืม
พ่อค้า ข้าราชการทหารตำรวจนะครับไปเรียน แต่ละรุ่น 70-80 คน
อืม
นะครับผมเป็นพ่อค้าก็ไปเรียน
ค่ะ
ไม่ใช่อะไรเราไปเชื่อม กับข้าราชการกระทรวงโน้นกระทรวงนี้
อืม
นะครับแล้วก็ แต่สมมุติว่าหลักสูตรของศาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทุกองค์กรอิสระ ทุกหน่วยงานไปตั้งเนี่ยเขาจะมีประมาณ20 กว่าล้านไปดูงานต่างประเทศ
อืม
เวลาไปดูงานต่างประเทศเนี่ย มันตีตั๋วชั้นประหยัด
อืม
นะครับ ไอ้พวกพ่อค้าเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไปอัปเกรดให้
อ๋อ
สร้างความสัมพันธ์
อ๋อ
นะครับพอไปสร้างความสัมพันธ์เนี่ย พอผมทำธุรกิจอะไรผมก็ไปวิ่งเต้นได้
อืม
ศาลเวลาจะตัดสินผมก็วิ่งเต้นได้ ก็ตกเย็นพอเรียนเสร็จแต่มันกินไวน์หัวชนกันเมาแล้ว ถึงเวลามันก็คุยกันหมดนะ
เรื่องประโยชน์ใดๆ
ครับ ผมถามมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องไปจับเขาว่าอบรมทำไมไม่อบรมข้าราชการในศาลผมจะไม่ว่าอะไรเลย
อืม
ให้เขามีความรู้เพิ่มขึ้นอบรมผู้พิพากษาว่าโอเคนะมันมีแง่มุมอย่างนี้อย่างนี้ไม่เป็นไรคุณจับไอ้พ่อค้าไปอบรมทำไม
อื
มีบางบริษัท
ม ค่ะ
ตั้งผู้จัดการ ไว้คนหนึ่งเลยไม่ได้ทำอะไรนะครับไว้เรียนในหลักสูตรบ้าๆบอๆพวกนี้
ค่ะ <chuckles> คือท่านค่ะคือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ไปเรียนเอาความรู้แต่ว่าไปเรียนเอา
ผมเคยถาม
connection
ผมว่าเนี่ยผมไม่เรียกหลักสูตร
<chuckles>
connection
จริงๆท่านคะจริงๆถ้าฟังว่าแบบไปเอา connection แลดูเหมือนจะดีแต่ว่า
ครับ
connection ในความแบบไม่โปร่งใส
คือผมว่าถ้าเข้าไปเรียนอย่างเงี้ยมันไม่มีเหตุผลตั้งแต่ตั้งหลักสูตรแล้ว
<chuckles> ค่ะ
ก็ผมบอกมีบริษัทใหญ่อยู่บริษัทหนึ่งนะครับวันนี้ มีคนคนหนึ่งอยู่ในบริษัทนี้ไปเรียนแล้วทั้งหมด25หลักสูตร
โอ้โฮ
หลักสูตรหนึ่ง7 เดือนนะถามมึง
ท่านคะ
ใช้งบประมาณใช้อะไรหลักสูตรหนึ่งเอกชนไปเรียนเสีย200,000
ค่ะ สมมุติว่าหลักสูตรหนึ่งใช้งบประมาณ20กว่าล้านบาท
ครับ
อันนั้นมี30%พิเศษแยกไหมคะ
อ๋อหลักสูตรนี้ ไม่มี
<chuckles>
นะครับบอกไอ้ตรงนี้ไม่มีแต่มันมีนะไอ้คนที่ไปเรียนด้วยกัน
อ๋อไม่มี <chuckles> หลังจากนั้น อ๋อ
นะครับจะเป็นนายทุนนะครับ ไปเลี้ยงตกเย็นเลี้ยงไวน์เลี้ยงอะไรไอ้พวกนี้จ่ายเวลาไปต่างประเทศไอ้พวกนี้จ่ายไปต่างประเทศนะครับ
อืม
คุณใบเฟิร์น เคยไปแน่นอนนะครับเวลาเราไปเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้ทัวร์เขาก็จะจัดอาหารให้เรากิน
ค่ะ
นะครับเวลาสั่งอาหารพิเศษ ไอ้พวกนี้จะเป็นคนจ่าย
อืม
สร้างความ สนิทสนมความยิ่งใหญ่
อืม
และหลักสูตรที่คนนิยมมากมากที่สุดคือวปอ เมื่อก่อนเนี้ยนะครับ100 กว่าคนเดี๋ยวนี้200-300 คนแล้ว
ค่ะ
แล้วบางทีนี่ต้องเสียกัน5 ล้านนะ
อ๋อ
ครับผมปีล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ก็มีคนบอกผมอย่างน้อยๆผมก็บอกให้วปอช่วยแถลงหน่อยจริงหรือเปล่า
อ
เขาบอกเขาเสียไป5
ืม
ล้านเนี่ยที่เขาได้เรียนเนี่ย
อืมท่านค่ะแล้วอย่างนี้เวลาสมมติว่ามีการสร้างหลักสูตรหนึ่งขึ้นมา แล้ว ผู้ที่จะเข้าไปอบรมเนี่ยคือสมัครเข้าไปหรือว่าทางเจ้าของหลักสูตรเนี่ยเป็นคน connect ไปว่าเอ๊ะมาอบรมกัน
ทั้งสองทางครับ
อ๋อมีทั้งสองทาง
ทั้งสองทางก็ไปสะกิดบอกคุณน่ามาเรียนนะหลักสูตรนี้
แสดงว่าต้องมีกลุ่มเป้าหมายถูกไหมคะ
ครับ
ว่าควรจะเป็นคนกลุ่มไหนที่เราจะต่อยอดประโยชน์ได้
คืออย่างน้อยๆคนที่จะไปเรียนเนี่ยมันต้องรู้จักไอ้ตัวเบิ่มๆอยู่ในนั้น
อา
นะครับ ผมยังชมเชยมีอยู่หลักสูตรเดียวครับที่ผมให้แถลงข่าวไปแล้วก็ให้สัมภาษณ์โจมตีไปผมโจมตีเยอะเรื่องนี้
ค่ะ
ปรากฏว่ามีศาลปกครองสูงสุด นะครับหลังจากที่ผมมีโอกาสได้คุยกันกับ ท่านประธานศาลปกครองสูงสุดท่านบอกว่าท่านขอยุติหลักสูตร
อ๋อ
ของศาลปกครองสูงสุดทุกวันนี้ไม่มี
ค่ะ
ศาลยุติธรรมผมคุยกับเลขาศาลยุติธรรมคุยกันเถียงกันแล้วเถียงกันอีก ท่านก็บอกเหตุผลผมแต่ผมบอกผมรับไม่ได้เหตุผลอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าผมไม่เห็นด้วยเพราะอะไรอะไรแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
อื
ปปชกกตนี่ผมไปเถียงหมด
ม อ
แล้วเดี๋ยวนี้มันระบาดไปเกือบทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับกรุงเทพมหานครก็มี
ืม
ไปดูนี่ครับกระทรวงเกษตรอะ
อืม
ผลงานของรัฐมนตรี เปิดหลักสูตร
อืม ท่านคะหรือจริงๆแล้วการเปิดหลักสูตรขึ้นมาเนี่ยมีความตั้งใจเพื่อที่ว่าจับมือกันร่วมมือกันพัฒนาประเทศชาติ
ก็ผมไม่ติดใจนะครับแล้วผมก็เห็นว่ามันก็มีประโยชน์อยู่ส่วนหนึ่งแต่ผมถามว่า
ค่ะ
ทำไมต้องไปเปิด หลักสูตรอบรมกันที7 เดือน8 เดือน
อืม
คนพวกนี้นะครับถามว่าคุณจับทหาร ไปอบรมปลูกข้าวเนี่ย
ค่ะ
คุณจะให้เขาไล่เขาออกจากทหารไปปลูกข้าวหรือไงครับ ก็สอนเขาว่าข้าวเนี่ยมันมีความจำเป็นยังไงนะครับราคามันเป็นยังไงอะไร
อา ค่ะ
ผมว่า2 วันมันก็จบ
อืม
กรมวิชาการเกษตรมามีก็เชิญเขาไปเป็น วิทยากรผมว่าเต็มที่นะครับไม่เกิน4
อืม
วันก็น่าจะพอแล้วหลักสูตรพิเศษ
ค่ะ
วันนี้เราไปดูปวชเนี่ย คุณเชิญเขาไปอบรมกันอุตลุดหมดแต่ข้าราชการปวช ที่มาเป็นพนักงานไต่สวน
อืม
ไต่สวนไปไต่สวนมาโง่โง่เซ่อๆไม่รู้เรื่องแล้วครับ ถามไปเอ้าพอดีเรื่องนี้ผมไม่ได้เรียนมา
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยคุณทำไมไม่จับเขาไปอบรมให้พอ
อืม
แล้วไปจับ ผมไปอบรมเรื่องอะไรผมไม่ได้ไปสมัครเป็นปปช
ค่ะ
นะครับ
<chuckles>
แต่อบรมเพื่อให้ผมรู้ว่าปปชมีหน้าที่ทำอะไรแนวทางการสอบสวนเป็นยังไงจะกันใครเป็นพยานวิธีการเป็นไงอย่างนี้ไม่มีปัญหา
อืมแสดงว่าก็คือจัดหลักสูตรเนี่ยจัดได้แหละมีอบรมต่างๆแต่ว่ามันก็มีหลายจุดที่เอ๊ะใช่ไหมคะท่าน
ครับ
แบบเอ๊ะว่าทำไมต้องอย่างงี้ทำไมต้องอย่างงั้น
ครับ
นะคะอือฮึ
ก็เพื่อ ป้องกันนินทาแล้วก็คุณไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับก็ไปให้มหาวิทยาลัยเขาจัด แล้วก็เชิญคุณไปเชิญประธานศาลฎีกาเชิญเลขาศาลยุติธรรมเชิญประธานปปช
ค่ะ
อะไรไปไม่มีใครเขาว่าเลย
อืม แสดงว่าจริงๆเรื่องของการทุจริตเนี่ยในมุมของท่านเนี่ยท่านมองว่าประเทศไทยนี่เกินเยียวยาหรือเปล่าคะ
โอ้โหไอ้นี่มันไม่ใช่เยียวยาอย่างเดียวนะมันต้องเริ่มต้นใหม่เลยเริ่มต้นชีวิตใหม่เลย นะครับก็ผมบอกวันนี้นะครับ พอมันไปสร้างหลักสูตร คอนเนคชั่น อะไรกันเนี่ย นะครับ มันก็ทำให้เวลาไปทำจะทำอะไรบริหารราชการเนี่ย มันง่ายไปหมด
อืม
ความเป็นเพื่อนความเป็นพวกแล้วก็อำนาจ มันง่ายไปหมด ถามว่ากรณีวันนี้นะครับ ตึกถล่ม เอาผมยกตัวอย่างกรณีตึกสตง ก่อนหน้านี้นะครับสตงเนี่ยมีข้าราชการกี่คนผมไม่รู้แต่มันอยู่กันที่ตึก8ชั้น
อืม
แล้วก็ตึกก็ไม่ได้เอาละผมว่าไม่เกินจากกว้างยาวนะครับไม่เกิน100 คูณ 100อ่ะ นะครับไม่ถึงแล้วครับแต่วันนี้คุณไปสร้าง30ชั้นแล้วมีตึกบริวารอีก2หลังเนี่ยคุณจะสร้างไว้ใครอยู่
โอ้โฮ แหมท่านคะถ้าพูดถึงประเด็นนี้นี่เดี๋ยวเทปหน้าอาจจะต้องขยายความกันเยอะเลยนะคะเรื่องของตึกสตงนะคะเพราะว่าแหมคุณผู้ชมหลายท่านนะคะกำลังติดตามกันอยู่ในเรื่องประเด็นนี้ค่ะและจริงๆต้องบอกว่าท่านวิลาศค่ะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับเราเพิ่มเติมด้วยท่านคะเดี๋ยวในเทปต่อไปต้องขออนุญาตรบกวนนะคะ <laughs> ในเรื่องของประเด็นตึกสตงค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมทุกท่านคะในช่วงนี้ค่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนเรานะคะท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดค่ะของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่ด้านล่างได้นะคะเราจะมีแนบอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะที่ช่อง 13 สยามไทยแต่ว่าในช่วงนี้ค่ะใบเฟิร์นและท่านวิลาศค่ะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในเทปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ